เดี๋ยวนี้ค่ายจิ๊บมาทำหูฟังแล้ว มาในกล่องเคสสวยงามแบบนี้เลย เสียงจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยนะครับ unbox กันเลยนะครับ แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้ว ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีหูฟังบลูทูธจากจี๊ปรุ่น EC 003 สายชาร์จแบตเตอรี่หัวแบบ Type C และคู่มือ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเคสนะครับ เป็นทรงกลมแบบนี้เลยนะ ตัวเคสเนี่ยบรรจุแบตเตอรี่ได้ 400 มิลลิแอมป์หน้าจอดิจิตอลบอกปริมาณแบตเตอรี่คงเหลือ ช่องชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C เปิดฝาดูกัน อยู่ในกล่องสวยงามแบบนี้เลย เอาหูฟังออกมาดูกัน อันนี้เป็นลักษณะหูฟังนะครับ จะเป็นแบบคล้องกับใบหูนะ อันนี้เป็นทางด้านล่าง อันนี้เป็นรูลำโพง ขาหูฟังสามารถขยับได้นะครับ อ้าออกได้นะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน เปิดบลูทูธขึ้นมา ค้นหาอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า JPEC 003 แต่เชื่อมต่อ ตอนนี้ผมเปิดเสียงดนตรีแล้ว เดี๋ยวรอให้ทุกคนลองฟังเสียงดูนะ ผมจะเอาไมโครโฟนไปจ่อไว้ที่หูฟังนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ให้เราเอาลำโพงใส่ไปที่รูหูนะ อีกข้างหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะเกี่ยวใบหูแบบนี้นะ สมมุติว่าเรากำลังฟังเพลงอยู่ และต้องการจะเพิ่มเสียงนะครับ ให้มาแตะที่หูฟังด้านขวาหนึ่งครั้งนะครับ แตะไปเรื่อยๆนะ เสียงจะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าต้องการลดเสียงให้ไปแตะที่หูฟังด้านซ้ายหนึ่งครั้ง เสียงก็จะลดลงแบบนี้ ถ้าต้องการหยุดเล่นคลิปวิดีโอชั่วคราวแตะเร็วๆสองครั้งที่หูฟังด้านไหนก็ได้นะ ถ้าต้องการกลับมาเล่นเหมือนเดิมก็แตะเร็วสองครั้ง ถ้าต้องการเล่นคลิปวิดีโอถัดไป ให้กดค้างเอาไว้ที่หูฟังด้านขวานะครับ จะไปเล่นคลิปวิดีโอถัดไป ถ้าต้องการให้ย้อนกลับมาเล่นคลิปวิดีโอเดิม กดค้างที่หูฟังด้านซ้าย คลิปวิดีโอเดิมก็จะกลับมา หูฟังของจิ๊บรุ่นนี้เชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธ 5.4 แล้วนะ ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 1 ครั้งสามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องยาวนานมากถึง 6-7 ชั่วโมงเลย หรือใครจะไว้คุยโทรศัพท์ คุยโทรศัพท์ได้ยาวๆมากถึง 5-6 ชั่วโมงเลย มีระบบกันน้ำ IPX5 ใส่สบายไม่เจ็บหู อยากได้หูฟังดีๆแบบนี้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลย อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม